อีกมุมหนึ่งของเยอรมันนะคะ ตรงนี้ที่ Dusseldorf อยู่นะมาดู สีสันค่อนข้างน่ารักเชียวเนาะสีสวยดีนะตึกเขาก็ค่อนข้างสวย ออกมาก็จะค่อนข้างจะเป็นทันสมัยขึ้นนะคะ ตึกเขาจะเป็นแบบว่า รุ่นแบบเก่าๆก็เหมือนจะหายไปแล้วนะ เหมือนเป็นตึกใหม่มากกว่า อาจจะเป็นเพราะอยู่ในเมืองด้วยเนาะถ้านอกเมืองก็จะเก่าหน่อยเนี่ยถ้าเป็น ตึกแบบเนี้ยคือตึกเก่านะคะ สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบตึกเก่า ซึ่งเรารู้สึกว่าเขาก็ผสมผสานกันได้ลงตัวเหมือนกันเนาะตึกราบ้านช่องเขาค่อนข้างหนาแน่นนะเราว่าไม่ใช่หนาแน่นสิเขาเรียกอะไรนะแข็งแรงอะ เพราะว่าบ้านเขาหนาวก็คือหนาวเลยนะลมก็ลมแรงเลยนะ มีหิมะตกอย่างเงี้ยต้องแบบแข็งแรงทนทานตึกนี้สวยจังเลยอ่ะเหมือนตึกการ์ตูนเลยเนาะถ้ามีหิมะลงมานี่สวยเลยนะ เนาะเราก็สวยสำหรับเราอะเนาะแปลกหูแปลกตา ที่ไม่เคยมา Dusseldorf นี่เหมือนเรามานานนานมากแล้วนะตั้งแต่คบกับแฟนใหม่ๆอ่ะแฟนพามาเพราะใกล้ที่ทำงานเขาอะเนาะ พอมาเจอแบบนี้ตึกเขาก็สวยๆแบบ แปลกหูแปลกตาจากคนละที่เพราะว่าบ้านแฟนจะอยู่อีกที่หนึ่งก็จะเป็นแบบ เขาจะแบบเก่ากว่านี้เขาจะเป็นแบบว่าเป็นตึกเหมือนตุ๊กตาเหมือนการ์ตูนอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะเป็นตึกเริ่มใหม่ขึ้นมาหน่อย เราก็ชอบดูอ่ะชอบดูสถาปัตยกรรมของเขาว่าเขาเป็นยังไงเหมือนบ้านเราไหมอะไรเงี้ย บ้านเราจะสีสันไม่เยอะขนาดนี้เนาะยิ่งถ้าเป็นฮ่องกงอะฮ่องกงจะเป็นตึกกระจกซะมากกว่าไม่มีสีเยอะขนาดนี้นะนี่เขาจะเป็นสีสันเล่นสีสันดูต้นไม้สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยต้นไม้มีเหมือนมีไฟเลยเนาะแต่เป็นแสงอาทิตย์นะคะ ใกล้จะค่ำหรือเปล่าเนี่ยเนาะใกล้จะค่ำแหละ ไปเรื่อยๆชิวๆคุณสาก็พาไปเรื่อยๆขับเล่นรอบเมืองอยากรู้ว่าเมืองเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาอยากโชว์บ้านเขาแหละอยากโชว์ประเทศของเขาอะเราก็ชอบซะด้วยอะเราชอบถ่ายวิดีโอดูไปเรื่อยๆว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงถนนค่อนข้างดีเลยนะ ไม่มีถนนแบบขรุขระอะไรแบบบ้านเราเลยเนาะ พัฒนาจริงๆอะเนาะ บ้านเราน่ามีมั่งเนาะนั่นไปว่าอย่าไปว่านะ บ้านเราก็ดูโอเคเดี๋ยวนี้ นี่ดูแต่ตึกนี้ เหมือนตึกตุ๊กตาดีอะการ์ตูนอะ <chuckles> ตุ๊กตาว่างั้นตึกการ์ตูนหน่อยสีเขาก็จะประมาณเนี้ย คือแบบเฮ้ยบ้านเราถ้าสีแบบนี้ก็เหมือนจะแปลกๆเนาะบ้านเราส่วนมากก็เป็นขาวเทาอะไรประมาณเนี้ย เขาจะไม่มีตึกแบบสีสันแปลกตาดี มันก็ให้เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเมืองนอกอะไรเงี้ยเขาก็ทำสีสันได้น่ามองเหมือนกันนะพอมาเข้าเนี่ยดูสิมีแสงไฟแสงไม่ใช่แสงไฟสิแสงพระอาทิตย์ส่องมามันก็สวย ในแบบของฉบับของเขาเราชอบนะเราชอบสไตล์แบบเนี้ยสไตล์อบอุ่นอะแล้ว พูดเรื่องแสงไฟแล้ว ไฟในบ้านเขาส่วนมากคือสีส้มนะไม่ใช่ไฟสีขาวเหมือนบ้านเรานะคะ ไฟสีส้มแบบไฟอุ่นๆแล้วก็ไม่ค่อยชัดนะทำไมเรารู้สึกอย่างนั้นก็ไม่รู้เนาะไฟบ้านเขาจะแบบเขาไม่แบบเน้นสว่างสว่างเหมือนบ้านเราอ่ะเขาจะแบบอยู่แบบอุ่นๆเหมือน warm ๆแบบ เน้นให้มันในบ้านอุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ไฟบ้านเขานี่คือแบบขัดใจมากอะเป็นไฟสีส้มอะเนี่ยวันหลังถ้านี่จะถ่ายมาให้ดูแล้วกันแต่ก็นึกออกใช่ไหมไฟแบบสลัวสลัวเออไฟไม่ชัดอะ พูดแต่เรื่องไฟมาดูทางเข้าตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางเข้าที่จอดรถกำลังจะเข้าโรงแรมก็นี่ต้นไม้สวยอะ เราเป็นคนที่ชอบต้นไม้แปลกๆนะเออมันก็แปลกดีเหมือนกันแฟนบอกว่ามันก็ทนแดดทนฝนเหมือนกันนะต้นไม้พวกนี้เพราะว่า เขาจะเหมือนใบร่วงแล้วพอถึงเวลาหน้า summer เขาอะก็จะใบมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมเขาก็จะไม่ร่วงโรยไปตามธรรมชาติของเขาอะเออธรรมชาติเขาก็สร้างมาได้ดีเหมือนกันเนาะค่อนข้างดีเลยอะ เออต้นนี้สวยจังเลยต้นอะไรเนี่ยใบไม่ร่วงซะด้วยเออคนอื่นเขาร่วงทำไมตัวเองไม่ร่วงล่ะคะนั่นไปว่าต้นไม้เขาก็สวยของเขาแบบนี้เนาะเราก็ชอบอะชอบถ่ายไปเรื่อยๆชิลๆดูดูนี่เห็นไหมใครเห็นอะไรไหมกำแพงเป็นตะข่ายนะคะเออนี่นี่นี่ที่จอดรถ จอดกันแบบนี้ชิวๆธรรมดามากตรงนี้คือจอดในโรงแรมนะคะดูข้างหลังกว้างโล่งเชียวสวยดีเหมือนกันเนาะเออ คือเราเป็นคนชอบถ่ายธรรมชาติอะไม่ค่อยชอบถ่ายตัวเองกับชอบถ่ายแฟนกับลูกอะไรเงี้ยเออถ่ายคุณลูกคุณแฟนไปเออคุณสานะเนาะเออ มองไปเรื่อยๆชิลๆที่นี่ที่จอดรถถ้าจะฟรีก็เนี่ยแหละอยู่ในโรงแรมเนี่ยแหละฟรีอยู่แต่ถ้าเป็นข้างนอกก็เสียตังค์นะคะเออลองดูนะคะว่าชอบบรรยากาศแบบไหนถ้าชอบก็กด Subscribe แล้วกลับมาดูกันอีกนะเพราะว่ามีคลิปอีกเยอะนะแต่ยังไม่ได้ทำนะคะเดี๋ยวจะทำส่งมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวทำโพสต์ลงเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกด Subscribe กันนะ